นิเทศศาสตร์หัวเฉียวเรามีกับพี่เกด EP 5ครับ
เย้
พี่เกดอยู่ยาวนะครับเพราะพี่เกดเรื่องเยอะมีของ
<laughs> คุยกันยาวเลย
พี่เกดครับ คุยกันยาวก็ได้ทบทวนนะแล้วก็ได้รู้ชีวิตเกดในส่วนที่อาจารย์ไม่เคยรู้นะ เพราะว่าตอนที่เขานำเสนองานสมัยเรียนกันอะไรเงี้ยนะเธอก็ตั้งอกตั้งใจนะครับโอ้เอาของจริงมาให้เอาของไปฝากขายทำหัตถกรรมนะฮะหัตถศิลป์ของเธอนะครับอะไรต่างๆคือเป็นคนขยันเนี่ย
ค่ะ
ช่วยทางบ้านนะทำธุรกิจค้าขายเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเธอก็ทำนะก็เป็นคนที่ความตั้งใจเนาะก็อดทนมานะพยายาม ก็ดีและเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆคราวนี้มาถึงชีวิตของเกดบ้าง ที่เรียกว่าพอเริ่มเข้าสู่วงการธุรกิจวงการการทำงานจริงๆมันมีอะไรไหมที่น้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้โลกของการทำงานกับโลกในมหาวิทยาลัยมันคงจะแตกต่างกันเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าในโลกของการทำงาน
อืม
ถ้าพูดตรงๆคือจะไม่มีใครมาใจดีกับเราเท่าไหร่นะคะเออแล้วก็มันไม่ได้มีใครแบบมาช่วยเหลือเราได้ตลอดเหมือนตอนเรียนแบบว่าเฮ้ยช่วยหน่อยทำสหกิจช่วยช่วยดูเล่มจบหน่อยอะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม อืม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 
เราเหมือนต้องพึ่งตัวเองแล้วก็ขวนขวายหาความรู้ตลอดเวลา
อืมอืม
และที่สำคัญคือเราต้องไม่กลัวค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจอะค่ะเหมือนแบบเราต้องกลายเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วก่อน
อืม อืมก็คือไม่ใช่ตัวเองรู้ไปซะทุกเรื่องไม่อยากถามใครไม่อยากปรึกษาใครเลยอย่างเงี้ยเสร็จเลยเนาะ
ใช่ค่ะคืออยากให้น้องๆอะค่ะถ้าพอถึงเวลาที่ทำงานจริงๆแล้วหรือตอนที่ฝึกงานเนี่ยค่ะถ้าอยากรู้หรือว่าไม่รู้อะไรตรงไหนอะถามพี่ๆที่ทำงานเลยคือดีที่สุด
อืม
ค่ะใช่หรือไม่ถ้าแบบอะยังเขินๆเหนียมอายอยู่อะไรเงี้ยอาจจะหาลองหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนแล้วถ้าเราไม่มั่นใจอะเราเอาข้อมูลเนี่ยไปถามเขาอันเนี้ยอันนั้นมันน่าจะเป็นช้อยที่สองที่ดีสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยกล้าพูด
อืมอืมอืม เออนะพี่เขาเห็นเขาจะได้รู้อ๋อนี่ติดปัญหาตรงนี้เหรอเขาจะได้แนะนำให้ถูกนะ
อ่าใช่ใช่
แก้ไขขั้นตอน A B C D ยังไงก็จะได้เสร็จเรียบร้อย อืม
ใช่ค่ะ แต่คือ
นั่นเป็นหลักการ
ในโลกของการทำงานที่เมื่อเราทำงานจริงๆแล้วอะหลังจากที่เราฝึกงานจบแล้วอะ เราต้องมีแบบความรับผิดชอบแล้วก็ความละเอียดมากยิ่งขึ้น
อืม
กว่าเดิมเลยค่ะอืม
อืม เพราะว่าสมัยเรียนเนี่ย
เพราะว่าถ้าผิดพลาดไปมันไม่ได้มันแก้แล้วมันคือการเสียหายมันแก้แล้วมันคือการแบบเสียรายได้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
เออ คือไอ้ที่ลงทุนไว้วัสดุอุปกรณ์เวลาอะไรต่างๆมันอาจจะต้องโละทิ้งหมดเลยเริ่มใหม่ ก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่คือมันจะไม่ได้แบบว่าไอไปปริ้นใหม่ได้ร้านพี่ไก่ร้านอะไรอย่างเงี้ย เออคืออันคือของ
เรียนด้วยกันเอออืม
ทางบริษัทอะถ้าสมมติผิดแล้วออกงานไปแล้วอะมันคือ cost มันคือแบบการขาดทุนของบริษัทอะ
โอ้โห
แล้วเขาแบบตีพิมพ์ออกมาอย่างเงี้ยอย่างบริษัทหนูนะหนูที่หนูทำงานอยู่3
อืม
ปีอะเออ
อืม
หนูก็จะเป็นออกแบบกล่องออกแบบดีไซน์บนกล่องกล่องเป็นพวกแบบว่า
อืม อืม
skincare แล้วก็เครื่องสำอางแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืม อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าสมมตินะถ้าสมมติแบบเราใส่โค้ดสีผิดไป
อืม อืม
แล้วไปสั่งพิมพ์แล้วอ่ะพอออกมาแล้วเราแบบเฮ้ยเราไม่ได้ทำสีนี้นี่ว่าแล้วทำไมสีมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย
เออไม่ตรง เออ
เขาไม่ได้พิมพ์แค่10นะเขาพิมพ์เป็นพันเป็นหมื่นนะอาจารย์แล้ว
โอ้
ราคาเป็นโอ้โห คือทุน
หลายแสนหรืออาจจะเป็นหลักล้านได้ซ้ำไป
ใช่ค่ะคือทุนแบบยับเลยค่ะในการที่เสียหายอ่ะซึ่งเราต้องแบบมีสติตลอดในการ <laughs> ที่จะทำงาน
อืม จะสั่งว่าจะต้องรหัสนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม category นี้โอ้
หรือ ใช่คือ ต้องรอบคอบมากๆเลยค่ะ
อืม ก็ยังดีว่าที่ผ่านมานี่เกดก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้บริษัทต้องหนักอกหนักใจ อืม แต่นี่เป็นคำเตือนนะเป็นคำเตือนเป็นคำเตือนจากพี่เกดมาถึงรุ่นน้องๆนะครับเพราะฉะนั้นควรจะฝึกให้มีระเบียบวินัยมีความละเอียดลออตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เวลาเรียนก็นะ ต่อรองอาจารย์กันตลอดนะฮะ
เวลาเรียนเราจานโอ้จานไว้คราวหน้านี่จานพอแล้ว
เออ เออ
ปล่อยด้วยจานอะไรประมาณนี้ใช่อืม
ไอ้แก้งานนี่โกรธกันเลยอ่ะงอนกันเลยอ่ะอืม
ได้ ใช่โหแก้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออหรือไม่บางทีแบบเอ้าพรุ่งนี้ส่งในเมลรุ่นหนูจะส่งงานในเมลนะเมื่อก่อนเออ
เออใช่ อ่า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 
เอาพรุ่งนี้ส่งงานในเมลก่อน8 โมงโอ้โห โหจานจาน
เอออะไรเออแบบมันเป็นไปได้ยังไง
โวยกันทั้งห้องแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงการทำงานนะคะ8
โบย
โมงคือ8 โมงเขาไม่รอนะคะเขาไม่ได้แบบว่า8
ต้อง เออ
โมง 5 นาทีก็ได้จ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เออเออ
<laughs> ไม่มี
เออ เห็นไหมเห็นไหมที่เราต้องฝึกกันนะที่อาจารย์ก็ฝึกไว้ให้พวกเราตรงต่อเวลาเนาะ
เออ
เอ
ใช่ค่ะ
อ อ่าแล้วตอนนี้นี่เป็นการมองโดยภาพรวมซึ่งเรารู้เลยว่าพี่เกดได้ผ่านอะไรมาหลายอย่างมากๆทีเดียวนะ มันมี
เยอะเลยค่ะ
<laughs> แล้วมันมีเหตุการณ์ประทับใจที่เห็นว่าไปทำงานนี่ปรากฏว่าโอ้โห ไปเจอคนในวงการดนตรีเขาเอ๊ะไปเจอได้ยังไงทำงานตรงนี้แล้วมันไปเจอมัน
อ๋อ
เออ
ก็คือไอที่ทำงานหนูอะนะมันก็ทำเกี่ยวกับออกแบบแหละซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีแต่ด้วยความที่ว่าหนูอะเล่นดนตรีมาไม่เคยทิ้งเลยแล้วก็
อืม อืม
หนูทำยูทูบเบอร์อะไรประมาณเนี้ยแล้วคนก็ค่อนข้างที่จะพอรู้จักบ้างอะเดี๋ยว
อืม อืม อืม
หนูแชร์หน้า YouTube หนูให้ดูแป๊บ
เออเออ อันนี้ก็แชร์ได้อยู่แล้วเนี่ยนะอืม
นี่ค่ะ หนูทำไปแล้ว
เอออ่ามาเป็นไงบ้างอ้าวโห
อันนี้คือหน้า YouTube อะค่ะแบบหนูจะทำ
เกตกมลเคเคเคนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ KK Drummer Channel ค่ะ
โอ้โห
คือชื่อในวงการคือชื่อเกตกลมอืม
เออโหตอนนี้ผู้ติดตาม 2.9 พันคนแล้วเกือบ 3,000 แล้วโอ้
ใช่ค่ะทำคือแต่ทำมานานแล้วค่ะทำมา2
โห
ปีได้แล้ว
เอาน้องๆไปสับตะไคร้ช่วยพี่เกดเขาหน่อยเร็ว
ฝากด้วยนะคะ <laughs> ฝากด้วยค่ะฝากด้วยเนี่ยค่ะด้วยความที่แบบหนูทำเกี่ยว
อ่า เออ โชว์มาสักอันสิโชว์สักอันสิอยากดูอันไหนที่เจ๋งๆให้น้องดูฝีมือหน่อยเออมา
โอ้โชว์เลยค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ
เออมา
มันมีเสียงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะเปิดยัง
เปิดละ
เปิดเสียงแล้ว แต่
ไม่ดัง
ไม่ดัง ไม่ยอมดัง ดูท่าทางเอาก็ได้ มันควรจะดังนะ แล้วเวลาตีอัดพวกนี้นี่ก็คือเป็นยังไง คือสดเลย
ก็
ไม่มีการตัดต่อเอาของจริงเลยใช่ไหม
<laughs> ก็มีบ้างค่ะอาจารย์ คือแต่เราต้องซ้อมก่อนนะคะซ้
สมบูรณ์ เพื่อให้สมบูรณ์
อมจนแบบโอเคอ่ะใช่แล้วก็เอารอบที่มันดีที่สุด ประมาณนี้ค่ะ
อืม โอ้โหนะดูแค่ท่าทาง
<laughs> พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้ไปติดตามกันต่อนะคะ
เออนี่แล้วมันมีปวดเมื่อยอะไรบ้างไหมเกดเพราะว่าการตีกลองนี่มัน
มีค่ะมี
เออเนอะมันกระดูกกระเดี่ยวผู้หญิงกับผู้ชายนี่มันต่างกันนะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็มีส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็หนูในจากสิ่งที่หนูทำเนี่ยค่ะมันเลยเหมือนแบบเป็นสาธารณะแล้วทำให้คนอื่นสามารถมาชมผลงานเราได้เราก็เลยเหมือนเป็นที่รู้จักในวงการดนตรีอะค่ะอาจารย์อืม
บางคนเขาก็ชื่นชมอ่ะผู้หญิงมาตีกลองนี่มันหาได้น้อย
ใช่
มันไม่เยอะเลยนะเพราะว่าในประเทศไทยนี่ก็ไม่เยอะแน่นอน
ใช่
นะฮะแล้วเป็นยังไงคือเนื่องจากว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็เลยทำสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วมันไปนำพาอะไรยังไงเห็นว่าไปยุ่งเกี่ยวกับคอนเสิร์ตอะไรด้วย
อ๋อ คือด้วยความที่ว่าย้อนไปประมาณปีสองปีที่ปีสองปีที่แล้วค่ะอ่ะหนูก็ เริ่มมีแฟนเนอะแฟนหนูคนเนี้ยเป็น sound engineer ของวงดนตรีวงหนึ่งอะ
อืม
ของค่ายเออของวงดนตรีผู้ชื่อนะคะของวงดนตรีอินิโก้ค่ะค่าย
ได้
Music Move
Music Move
เวลาแบบเขาไปทำงานเขาก็จะแบบอ่ะ mix เพลงปรับเสียงจูนเสียงของเวลาที่ศิลปินน่ะแสดงใช่ไหมหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือหนูก็เลยแบบไม่อยากทำให้ตัวเองเป็นภาระหนูก็เฮ้ยถ่ายรูปดีกว่าอ่ะหนูก็เอากล้องติดไปด้วยติดไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
หนูก็ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปจนแบบตามไปด้วยหลายๆงานจนเลยแบบมีโอกาสที่นานวันเข้าอะค่ะเราไม่ได้เจอแค่กับวงนี้ละเราได้เจอแบบเปิดกว้างมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าด้วยสายงานเขาด้วยค่ะ
อืม
connection เขาต้องแบบว่า co กับหลายๆวง
อืมแล้วก็เป็นวงดังดังๆในอดีตที่เป็นไอดอลของเกดด้วยใช่ไหมวงอะไรมั่งที่เจอ
ก็ ใช่ ใช่คือ
อืม
ที่เจอนะคะแบบว่าแม้กระทั่งตอนที่ซ้อมอะค่ะที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตจริงซ้อมแบบใส่ชุดธรรมดาสบายๆนั่งซ้อมนั่งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
อืม อืม อืม
วงแคช วงซิล เนี้ยค่ะแบบโอ้โห
อืมพี่แบงค์อะไรเงี้ยนะอ่าวงซิลนี่ตอนช่วงเป็นนักร้องใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ วงซิล
อ๋อโทษที
เพลงดังๆก็สองรัก <laughs> ฉันรับไม่ไหว
อ๋อ
เพลงดังเลยเพลงอมตะเขาเลยคือเราก็รู้สึกปลื้มอ่ะเพราะว่าเพลงแบบเนี้ยเราเล่นมาตั้งแต่เด็กๆศิลปินเนี้ยเราแบบเฮ้ยเปิดคอร์ดดูเล่นกีตาร์เอ้ยไม่ใช่เล่นกีตาร์ตีกลองงานโรงเรียนตั้งแต่มัธยมอ่ะเพลงพี่แบงค์วงแคสอย่างเงี้ยอาจารย์โอ้โหแล้วเรามาเจอตัวจริงอ่ะ
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ
เราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยโคตรแบบเราโคตรดวงแบบดวงดีหรือแบบโคตรโชคชะตาเลยที่เราได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยได้อ่ะอืม
อืม ได้ไปพูดคุยมีการพูดคุยแนะนำไหมว่าเนี่ยพี่เกดติดตามพี่ๆมาตั้งแต่เด็กๆแน่ หรือไม่มีโอกาสก็ซ้อมอะนะ
ก็ มีค่ะแล้วก็แบบมีหลายๆศิลปินที่เขาก็แชร์ผลงานหนูอย่างเช่นตอนหนูแบบ cover เพลงวง Sweet Mallet พี่ๆเขาก็เอาเพลงหนูไปแชร์ทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยพี่เขาเป็นศิลปินด้วยแล้วเขาเอาแบบแค่หนูตีกลองอ่ะหนูตีกลองเพลงเขาอ่ะเขาแชร์ลงหน้า
อืม อืมอืม
Facebook เขาหน้าเพจเขาเนี่ยเราแบบโอ้โหโคตรโคตรปลื้มโคตรประทับใจเลยอืม
อืม แล้วเป็นไงบ้างพูดถึงตัวดนตรีที่เขาเล่นเวลาเขาเล่นสดๆหรือที่ซ้อมเนี่ยแล้วทั้งเสียงดนตรีทั้งเสียงร้องเป็นไง
อืมค่ะ
มันมีมาตรฐานดีไหม
ก็ ถ้าช่วงซ้อมมันก็จะแบบว่าแรกๆมันเหมือนแบบเครื่องยังไม่ค่อยติดก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> เออไม่ใช่ว่ากีตาร์ไม่ติดนะคะหมายถึงว่าแบบว่าแบบ
อ่า อ่า งองแงงงองแงงไปงองแงง
energy ในตัว energy ในตัวยังไม่ค่อยมาแต่แบบพอรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยแบบเออเขามีความเป็นมืออาชีพจริงๆอะค่ะเขาจับทางได้แล้วเขาต่อแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโน่นนี่นั่นแล้วพอถึงโชว์จริงๆคือเขาไม่หลุดเลยอะเขาแบบ performance แบบ master มาก
มาตอนซ้อมก็อาจจะแล้วก็ออมออมแรงไว้ นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะไม่อยากปล่อยเต็มที่ อืม
อ่าประมาณนั้นใช่ค่ะแต่เรา
เสียงร้องพี่แบงก์ก็ เป็นยังไง
โอ้ยเหมือนเดิมเลยอาจารย์โห
โอ้โหเป๊ะๆนะ
เหมือนคือเราเปิดเพลงฟังยังไงเขาก็แบบร้องแบบนั้นเลยอาจารย์แบบโหโคตรสุดยอดอ่ะ
อืม อืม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 เนาะศิลปินตัวจริงเนาะ
ใช่แต่มันด้วยแบบเราเขาเรียกว่าอะไรเราได้รับโอกาสด้วยแหละเออแล้วด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่แบบ
อืมอืม
สมมุติแบบเออก็หนูตามแฟนไปเขาไปทำงานเงี้ยเราไม่ได้อยากไปแบบนั่งอยู่เฉยๆนั่งรอหรือแบบดูเขาเล่นอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรทำนี่เออเราถ่ายรูปได้ก็เอากล้องไปไปเก็บภาพไปเก็บวิดีโอเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบ
อืม
behind the scene แต่งรูปส่งให้เขาจน
อืม โอ้โห
เราแบบว่าเอ้ยเราสนุกอะเราสนุกกับตรงนี้เลยนะจ๊ะ
อืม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 เป็นงานชิ้นหนึ่งเลยอะนะนะเออใช่อืม
ใช่ใช่ จนแบบสิ่งที่หนูทำอ่ะ
แล้วก็ได้เอามาโพสต์ป่ะ อืมเป็นไง
อะไรนะคะ
สิ่งที่หนูทำเอาสิ่งที่เกดจะเล่าอะ
จนสิ่งที่หนูทำแบบตั้งแต่แรกๆอ่ะตั้งแต่ที่เราคิดว่าแบบว่าเออก็แค่เราก็แค่ทำแบบอยากให้ตัวเองแบบเออไม่ได้เกะกะหรือว่าแบบเป็นประโยชน์อะไรประมาณเนี้ย
อืม เออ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 ไปนั่งเด๋อเด๋อดาดาอืม
มันซึมซับทำให้เรา ทำงานในที่ใหม่ที่หนูไปทำเนี้ยได้อะอาจารย์
อ้าวเฮ้ยนี่ไงมันเข้ามาถึงตรงจุดนี้
พอ
นี่มันไม่น่าเชื่อ
ต้องบอกน้องๆว่าพอดีพอดีพี่อะเปลี่ยนงานเออพี่ไม่ได้ทำงานไอ้อันตรงนั้นอะมาแล้วก็มาตลอดไปพี่ก็เป็นคนขี้เบื่อเหมือนกันเออ
เออ อ่า อืมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเบื่อมากนะคือไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ6 เดือน่ปีหนึ่งนะก็อยู่นะ
ใช อ่าใช่ใช่เราอยากลองเรียนรู้วัฒนธรรมเขาก่อน
อืม อืมเพราะการเปลี่ยนงานครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็โอ้โหมันก็เรื่องยุ่งนะมันต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ทำงานการเดินทางผู้คนที่จะต้องไปทำงานด้วยอะไรนะ
ใช่ค่ะ
จะถูกใจเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเนี่ยที่ใหม่นะมันก็เสี่ยงนะเกดมันไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้น ทำไมถึงตัดสินใจคือพอดีที่เกดเล่ามาเนี่ยโอ้ฟังเพลินเลยนะฟังแล้วมันจินตนาการตามอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งเลยใช่ไหมที่ทำให้เราเปลี่ยนงาน
ใช่ค่ะใช่เป็นส่วนหนึ่งหลักๆเลยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยากอยู่ใน
เออ
safe zone ที่เดิมที่แบบว่าก็เราทำได้แล้วก็เราแบบเชี่ยวชาญตรงนี้แล้วแต่ว่า
อืม อืม
จริงๆเรา อยากจะก้าวไปอีกอะคือคนเรามันต้องเติบโตมันต้องเรียนรู้ไปอีกอะค่ะอาจารย์เออ
อืมอืมอืม
หนูหนูเลยแบบว่า อ่ะขอออกจาก safe zone ไอ้ที่เราทำมาตรงนี้สิหนูขอใช้คำว่า safe zone แล้วกันเพราะว่าเหมือนแบบเราทำมานานอ่ะมันเชี่ยวชาญไปแล้วเอออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม อืม มันเป็น
ก็เลยแบบเออ
พื้นที่ปลอดภัยมากเออเงินเดือนก็อยู่ตัวแล้วตำแหน่งงานมั่นคงบริษัทก็ใหญ่โต
ตัดสินใจอะค่ะ
แต่เธอยังคิดจะเปลี่ยนงานตามความฝันของเธอตามหัวใจของเธอจะเป็นอย่างไรใน
อืม
EP 6นี้ครับ <laughs> จะให้พี่เขียนเข้ามาเล่าให้จบถ้วนกระบวนความกันใน EP 6นี่แหละ